สวัสดีค่ะเด็กๆคุณครู APAI SILA ลักษณ์นะคะ เราก็มาเจอกันใน วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ หนังสือวรรณคดีลำนำในบทที่ 2 แม่ไก่อยู่ในตะกร้านะคะ เรียนรู้ร่วมกันในเรื่องการเขียนเรื่องจากภาพนะคะ ค่ะการเขียนเรื่องจากภาพนี้นะคะ เด็กๆข้อแรกเลย การเขียนเรื่องจากภาพ เป็นการเขียนเชิงสร้างสรรค์ เป็นความสามารถในการเขียนคำประโยคหรือเรื่องราวได้อย่างถูกต้องนะคะ และเรื่องที่เราเขียนจะต้องแปลกใหม่ไม่ซ้ำแบบใครมีคุณค่าหรือคุณค่าใช่ไหมคะเด็กๆคำนี้อ่านได้สองแบบนะ โดยจะต้องเขียนได้อย่างหลากหลายและคล่องแคล่ว เสร็จทันเวลาที่กำหนดด้วยนะคะเด็กๆเขียนเก่งและต้องทำงานทันเวลาด้วย การเขียนเรื่องจากภาพข้อที่2เป็นการฝึกให้ผู้เรียนแสดงความคิดต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งอาจจะเป็นภาพตอนนี้เราใช้ภาพนะคะสิ่งที่เราจะแสดงความคิดเห็นต่อภาพ ถ้าไม่ใช้ภาพเป็นข้อความก็ได้ค่ะเด็กๆ เป็นบุคคลหรือเป็นเหตุการณ์ก็ได้นะคะโดยไม่จำกัดความคิดเห็นเป็นการฝึกที่จะช่วยให้ผู้เรียนเกิดความคิดสร้างสรรค์ที่ดีได้อีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับการเขียนเรื่องจากภาพนะ ข้อ 3การเขียนเรื่องจากภาพเป็นการฝึกให้ผู้เรียนเขียนเรื่องราวจากการวิเคราะห์โครงเรื่อง แผนภาพโครงเรื่องชั่วโมงที่ผ่านมาใช่ไหมคะ จะทำให้ผู้เรียน เป็นคนที่มีเหตุผลรู้จักวิเคราะห์วิจารณ์เรื่อง ซึ่งจะช่วยให้สามารถเขียนเรื่องอย่างสร้างสรรค์ได้นะคะเด็กๆ คุณครูนำภาพ คุณปู่ชมกับมะยม มาใช้เป็นตัวอย่างที่หนึ่งนะคะคุณครู แต่งเรื่องของคุณครูได้ว่า คุณตาของฉันเราต้องตั้งชื่อภาพก่อนอันดับแรกให้สอดคล้องกัน ชื่อกับภาพสอดคล้องกันแล้ว คุณครูก็เขียนบรรทัดที่หนึ่งได้ว่า วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส คุณตาและฉันนั่ง คุณตาและฉันนั่ง อยู่บนแคร่ใต้ต้นไม้ในสวนหลังบ้าน บรรทัดที่สอง เนื้อเรื่องคุณครูเขียนได้ว่า สวนหลังบ้านอยู่ใกล้ทุ่งนา ต้นข้าวในทุ่งนามีสีเขียวสดใส แล้วก็บรรยายภาพ ลงไปเป็นเนื้อเรื่องของเรามีต้นไม้ใหญ่หลายต้น บรรทัดต่อไปบรรทัดที่3คุณครูก็เขียนได้ว่าคุณตาฝึกให้ฉันร้องเพลงสนุกสนุก ซึ่งเป็นเพลงที่คุณตาเคยร้องตอนคุณตาเป็นเด็กบรรทัดที่3แล้วนะคะ ทุกอย่างที่เขียนลงไปต้องมีอยู่ในภาพนะคะ แล้วเราก็เพิ่มเติมให้เรื่องราวสอดคล้องกัน บรรทัดที่4คุณครูเขียนได้ว่าฉันรู้สึกตื่นเต้น ตั้งใจฟังคุณตาร้อง แล้วฉันก็ร้องตาม ทำท่าทางตามคุณตาไปด้วย ในภาพเขากำลังทำท่าทางกันอยู่ใช่ไหมคะ ไปบรรทัดที่5คุณครูเขียนว่าฉันมีความสุข และรักคุณตาของฉันมาก ฉันจะมาหาคุณตาทุกวันหยุด จบแล้วคุณครูเขียนได้5บรรทัด การเขียนเรื่องจากภาพโดยทั่วไป เราจะเขียนกัน4บรรทัดก็ได้5บรรทัดก็ได้6บรรทัดก็ได้ แต่จะไม่เกิน7บรรทัดนะคะ โดยที่เขียนแล้วจะต้องรู้ว่าเรื่องของเรามีใครใช่ไหมคะจำได้ไหมคำถามนะที่เราเรียนในชั่วโมงที่ผ่านไปแล้วใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่เห็นไหมถ้าถามว่าใครก็คือคุณตา คุณตาและฉันทำอะไร นั่งร้องเพลง ที่ไหนสวนหลังบ้านใช่ไหมคะสวนหลังบ้าน เมื่อไร เวลากลางวันเพราะว่าเขาต้นเรื่องคุณครูขึ้นว่าวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสเวลากลางวัน อย่างไร สนุกสนานและมีความสุขตรงนี้นี่เองที่ใช้เป็นคำตอบ และอีกอย่างหนึ่งที่คุณครูขอฝากให้เด็กๆทำด้วยคือการย่อหน้าแรก ย่อหน้าแรกทุกครั้งย่อหน้าบรรทัดแรกอะค่ะย่อหน้าบรรทัดแรก ในการเขียนเนื้อเรื่องนะต้องมีย่อหน้าก่อนนะคะถึงจะเขียนบรรทัดแรกลงไป ตัวอย่างที่หนึ่งก็จบไปแล้วคุณครูมีตัวอย่างที่สองมาให้อีกด้วยโดยใช้ภาพเดิมนะคะโดยใช้ภาพเดียวกับตัวอย่างที่หนึ่งเลย แต่คุณครูตั้งชื่อเรื่องว่าคุณปู่กับขุน ขุนชื่อเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมคะลักษณะของภาพคือเป็นผู้ชาย ผู้ชายแก่ชราผู้ชายสูงวัยหรือผู้ชายแก่กับเด็กผู้ชายในวัยป.3 วัยเดียวกับเรา เรามาดูเนื้อเรื่องกันซิคุณครูเขียนได้ว่าอย่างไร บรรทัดที่หนึ่งคุณครูเขียนไว้ว่าตอนบ่ายขุนไปหาคุณปู่ที่นั่งอยู่บนแคร่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใบไม้ดกให้ร่มเงาร่มรื่น ในบรรทัดแรกคุณครูแต่งอย่างนี้นะคะ บรรทัดที่สองคุณครูเขียนไว้ว่า ที่หลังบ้าน มีต้นไม้มากมาย ทำให้ลมพัดเย็นสบาย ท้องฟ้าสดใสมีก้อนเมฆสีขาวเหมือน คุณครูแต่งแล้วก็เปรียบเทียบไปด้วย สำลี ก้อนเมฆสีขาว นี่นะคะก้อนเมฆสีขาวเหมือนสำลีลอยไปลอยมาตามแรงลม คุณปู่สวมเสื้อสีฟ้า เราบรรยายจากภาพเลยนะคะ นุ่งกางเกงสีม่วง ใช้ผ้าขาวม้าคาดพุง บรรทัดต่อไปค่ะ ผ้าขาวม้าของปู่มีสีเขียว คุณปู่เป็นคนใจดี ชอบเล่านิทานสนุกสนุกและทำท่าทางประกอบ บรรทัดต่อไปของคุณครูเขียนไว้ว่า คุณปู่มีนิทานหลายเรื่อง และสนุกทุกเรื่อง ขุนชอบฟังคุณปู่เล่านิทานมาก และขุนก็บรรทัดต่อไป เล่าเรื่อง ขุนก็เล่าเรื่องที่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนให้คุณปู่ฟังด้วยขุนรักคุณปู่และมีความสุขที่ได้อยู่กับคุณปู่จบแล้วภาพนี้ เขียนเรื่องจากภาพได้ กี่บรรทัดคะเนี่ย1 2 3 4 5 6ตัวอย่างที่2ครูได้6บรรทัด คุณครูอธิบายไปแล้วใช่ไหมคะ เขียนเรื่องจากภาพสามารถเขียนได้ตั้งแต่4บรรทัดแต่ต้องจบเรื่องภายใน4บรรทัดนะคะ5บรรทัด6บรรทัด แล้วก็ไม่เกิน7บรรทัด หลักการเขียนของ การเขียนเรื่องจากภาพและ ข้อสังเกตเหมือนเดิม บรรทัดแรกของเนื้อเรื่องจะต้องมีย่อหน้าด้วยนะคะ ตอนเด็กๆทำงาน ตั้งชื่อเรื่องจากภาพเสร็จแล้วย่อหน้าแรกด้วยนะคะ แล้วจึงเขียนเนื้อเรื่องลงไป วันนี้ก็มาถึงใบงานของเรา นำสมุดภาษาไทยขึ้นมาค่ะ เหมือนเดิม เขียนวันที่ ใครเขียนวันที่2ภาษาได้เขียนนะคะ บรรทัดแรกให้เป็นวันที่ภาษาไทยใช้ตัวเลขไทย วันที่บรรทัดที่2ให้ใช้เป็นภาษาอังกฤษ ให้เป็นภาษาอังกฤษ เขียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ขีดเส้นใต้วันที่ด้วย ขีดเส้นใต้วันที่ด้วย แล้วเขียนคำชี้แจงลงไป คำชี้แจงให้นักเรียนเขียนเรื่องจากภาพที่กำหนดให้ ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด ความยาวของเรื่อง 5 ถึง 7 บรรทัด 5 บรรทัดก็ได้ ให้จบเรื่องภายใน 5 บรรทัดก็ได้ 6 บรรทัดก็ได้นะคะ จบเรื่องภายใน 6 บรรทัดก็ได้ หรือ 7 บรรทัด หลักการที่เราจะเขียนวันนี้คือ ใช้ 5 บรรทัด ก็ได้ ใช้ 6 บรรทัดก็ได้ ใช้ 7 บรรทัดก็ได้ ให้จบเรื่อง นะคะ อย่าลืมย่อหน้าแรก ย่อหน้าแรกของเนื้อเรื่อง อย่าลืมย่อหน้าแรกของเนื้อเรื่องภาพที่คุณครู กำหนดให้ก็คือภาพ เดียวกับตัวอย่างที่คุณครูได้นำมาเขียนเลยค่ะ ภาพเดียวกับคุณครูเลย คือภาพ คุณปู่ชมและมะยมที่มาจากเรื่อง แม่ไก่อยู่ในตะกร้า แต่เราจะไม่เอาแม่ไก่อยู่ในตะกร้าแล้วนะคะ ไม่เอาปู่ชมไม่เอามะยมด้วย เราจะแต่งเรื่องขึ้นมาใหม่ เขียนเรื่องขึ้นมาใหม่ ลงมือทำให้ได้ตามคำชี้แจง ตัวบรรจงเต็มบรรทัด ตั้งชื่อเรื่องด้วยนะคะ ชื่อเรื่องไม่นับนะ ชื่อเรื่องไม่นับบรรทัดนะ แต่ต้องมี ชื่อเรื่องก็ตั้งให้สอดคล้องกับภาพด้วย แล้วก็แต่งเนื้อเรื่องให้สอดคล้องกับภาพนะคะ ก็จบ กิจกรรมการเรียนรู้การเขียนเรื่องจากภาพในวันนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมเด็กๆ ถ่ายรูปส่งคุณครูประจำชั้นให้เรียบร้อย การเรียนรู้วันนี้ก็จบแล้วค่ะเด็กๆ ครู ขอให้เด็กๆตั้งใจทำงานด้วยความ สุข เราแต่งเรื่องอย่างมีความสุข เราก็ทำงานอย่างมีความสุข แล้วมาเรียนรู้ร่วมกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ